วันนี้เรามาดูเหรียญมีมดีกว่านะครับ ประจำวันที่ 22 มิถุนาว่าข่าวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มีประมาณสัก 3 เหรียญเนาะ4 เหรียญเลยนะครับ ก็คือ PEPE Floki BABYDOGE แล้วก็ Shiba นะครับ เราจะไปเจาะทีละเหรียญก่อน มาเหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือ BABYDOGE นะครับ มีข่าวอีกแล้ว ท่าทางนะครับ BABYDOGE เนี่ย พูดว่ารอดนะ ในลักษณะ V1 เนี่ย ผมว่ายากแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มีเค้าลางอะนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็น V2 แต่อย่าเพิ่งปักใจอะไร 100% นะ เพราะมันมีข่าวแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับ Floki เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเป็น V2 แล้วก็ไม่เปลี่ยน แต่ในกรณีของ BABYDOGE เนี่ย pattern เนี้ยคล้ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคล้ายๆกับ Luffy คล้ายๆกับตัวของ เฟกอะนะครับ เฟกอะนะครับ ที่เป็นรูปกอริลลานะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆคืออย่างโวนินุคล้ายกันนะ ก็คือว่าทำเหรียญหายนะครับอ่ะเรามาดูข่าวเนื้อข่าวตรงนี้ด้วยกันดีกว่า เขาบอกว่าเนี่ยคริปโตเคอเรนซีมีมยอดนิยมอย่าง BABYDOGE ก็สรุปการแสวงหาผลประโยชน์ครั้งใหญ่ส่งผลให้สูญเสีย Binance Coin BNB ประมาณ 442 เหรียญนะครับนะ 442 BNB ซึ่งเทียบกับประมาณ 100,000 ดอลลาร์ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ถูกตั้งค่าสถานะโดยบริษัทรักษาความปลอดภัยของ Peak Shield นะครับ ก่อนหน้านี้ในวันนี้นะครับ ในการทำธุรกรรมตามรายละเอียดที่แบ่งปันโดย Peak Shield นะครับ เปิดเผยห่วงโซ่การถ่ายโอนที่ซับซ้อนนะครับ เกี่ยวกับผู้เล่นก็น่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายโอนเนี่ยแหละ แล้วถ่ายไปเทียบถ่ายมาเหรียญหาย ฉะนั้นผู้เล่น BSC หลากหลายคนนะครับ รวมถึง Venus Binance Pancake Swap นะครับ และ Baby Doge เอง จำนวนเงินของ BNB ที่โอนทั้งหมดประมาณ 99,462.97 BNB สูญเสียโดยรวมของ Baby Doge จะประสบอยู่ที่ 442 BNB นะครับ หรือประมาณแสนดอลลาร์ ดูเหมือนว่าจะมีการแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ฉะนั้นก็เขาก็มีการตรวจสอบธุรกรรมการโอนย้ายโทเค็นจาก Venus แล้วก็ VBNB แล้วก็โทเค็นอย่าง Binance Wolf นะครับ แล้วก็ BNB หรือ WBNB จากนั้นก็ไปที่ PeckShield นะครับ คือมี เป็นการตรวจสอบนะครับหลายที่มานะเพื่อจะรู้ว่านะครับไอ้เงินที่มันหายเนี่ยไปไหน นะครับแล้วกระดานแลกเปลี่ยนจะกระจายหน้าชั้นบนนะครับของ Binance Smart Chain นะครับแล้วก็ ตัวของ V2 ของ Pancake Swap ด้วยนะครับก็ถูกโต้ตอบโดย BABYDOGE ซึ่งมีผลการสกัดนะครับประมาณ 442 BNB นะครับดังกล่าวในท้ายที่สุด อย่างชาวกินสันนะครับก็ได้ตอบโต้นักวิจารณ์รายใหญ่นะครับของ Cardano ด้วยแล้วเป็น Security ของ Baby Doge Coin นะครับหรือเรียกกันทั่วไปว่า Baby Doge เนี่ย ก็เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่สร้างขึ้นในเดือนมิถุนาปี 2021 เป็นสกุลเงินที่เป็นเหรียญมีมนะครับเป็นลูกของ Dogecoin นะครับสร้างมาเพื่อล้อเลียนแล้วก็ตาม Dogecoin กับ BNB โดยเฉพาะนะครับตอนนี้ การ ข้อมูลจาก U-Today นะครับเหรียญมีมเพิ่งได้รับการจดทะเบียนในกระดานแลกเปลี่ยนอื่นๆแต่ยังคงอยู่ ไม่ได้อยู่ใน100อันดับแรกนะครับของ Coin Market Cap นะครับตามมูลค่าการตลาด ตรงนี้เราจะวิเคราะห์ไงดี นะครับมีโอกาสนะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้คือเหรียญชอบหาย มันเคยเกิดขึ้นกับชินจาเคยเกิดขึ้นกับเฟก นะครับ แล้วข่าวแบบนี้ออกมา ค่อนข้างจะเป็นไปได้ว่า จะเปลี่ยนเป็น V2 เพราะเราดูแล้วนะครับว่าราคา Baby Doge เนี่ยไปไม่รอด เผาไม่เยอะ นะครับเผาไม่จุใจ ฉะนั้นเหรียญมีมในช่วงนี้ ตัวอะไรนะครับที่เกินพันล้านดอลลาร์พันล้านล้านดอลลาร์ ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ย ควรจะถอยห่าง นะครับไม่ต้องใส่เงินไปเยอะ ไม่ควรเกิน100 ดอลไอ้พวกอุปทานเยอะๆอย่าง SHIBDOGE อะไรอย่างเงี้ยน่าหวาดเสียวนะครับ เพราะว่ามัน อุปทานมันเยอะไปนะครับมันต้องเผาเยอะด้วย นะครับเราก็ต้องเผาให้ได้สัดส่วนที่ ราคามันจะขึ้นต่อไปได้นะครับในทีละเลเวลนะครับฉะนั้น ผมก็พูดยากนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ ปี 2023 ก็ต้อง มีการ manage หน่อยละกันนะครับว่าเหรียญไหนลองดูอุปทานนะครับถ้าไม่เกินพันล้านล้านดอลลาร์อันเนี้ย ผมให้ผ่านประมาณ 60% แล้วที่ควรจะลงทุนนะครับแต่ก็ต้องดูว่า มีวาฬตัวใหญ่ๆจริงๆเป็นเจ้าหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยอะเนาะถ้าเกิดไม่มีวาฬตัวใหญ่ๆจริงๆเป็นเจ้าเนี่ย เหรียญอาจจะตายนะครับ ช่วงนี้ ถ้าเหรียญตัวไหนไม่มี อีลอน มัสก์นะ ไม่มีวิกตอริกบูเทรีนนะ ผมจะไม่ซื้อเลย นะครับ เสียวมากตลอดปี 2022 เราก็เห็นมาแล้วว่าเหรียญล้มไปหลายเหรียญ เอาล่ะนะครับ มาข่าวที่ 2 มาของตัวของ Floki บ้างนะครับ อันนี้เป็นกระดานของ crypto.com เขามีการแข่งขันการเทรด หรือการซื้อขาย Floki นะครับ สกุลเงินดิจิตอลยอดนิยมนะครับ แล้วก็มี รางวัลถึง 10,000 ดอลลาร์นะครับ เป็นแคมเปญ ที่เปิดให้คนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เกี่ยวกับ Floki เพราะว่า Floki อ่ะ เข้า Binance Pay เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วผมคิดว่า crypto.com เนี่ย น่าจะสานต่อตรงนี้นะครับ คือ รับเหรียญ Floki เป็นเหรียญตัวถัดไป นะครับ ที่จะเป็นเหรียญใช้ใน หรือเป็นโทเค็นที่ใช้ในระบบของ Payment นะครับ ก็ รายละเอียดเนี่ย มีเพิ่มเติมอีกก็คือว่า ผู้โชคดีจะมีแค่ 250 คนนะ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับการเก็งกำไรของเรา นะครับ เราไปดูเหรียญต่อไปด้วยกันดีกว่า นั่นก็คือเหรียญ PEPE นะครับ PEPE มีอะไรบ้างนะครับ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของราคาเนี่ยแหละนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะตาม Bitcoin แบบตรงตัวเลยนะครับ Bitcoin ขึ้นมันก็ขึ้น เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่รอบที่ มีคนจะมากาวนะครับ เราให้มันขึ้นแรงตาม Bitcoin ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่า PEPE เนี่ย บทสรุปแล้วน้องใหม่เนี่ยตัวนี้เหรียญตัวนี้จะเป็นยังไง นะครับ ตาม Bitcoin ถ้าสมมุติว่า Bitcoin ไปถึง 60,000 นะในรอบนี้ ก็น่าดูเหมือนกันนะครับเหรียญ PEPE เนี่ย นะครับจะไปขนาดไหนเนาะเพราะว่า เราก็ยังไม่เห็นนะครับว่า PEPE เนี่ยมันจะขึ้น all time high ยังไงเนาะแต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าการเก็งกำไรมันหมดรอบของ BTC ไปแล้วนะครับแล้ว วานเริ่มมาเล่นเหรียญ Altcoin ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเหรียญ PEPE จะเป็นเหรียญตัวต่อไปหรือเปล่าในกลางปีนี้ อ่ะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาบอกช่วงนี้ PEPE มีการซื้อขายมากใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ปริมาณการซื้อขายคริปโตทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในช่วง 2 วันที่ผ่านมา ฉะนั้นปริมาณการซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงของตลาดคริปโตนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์นะครับในวันที่ 19 มิถุนาแต่ปัจจุบันอยู่เหนือระดับ 48,000 ดอลลาร์ล้านดอลลาร์นะครับ เนื่องจากสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมีการเพิ่มอย่างมากเลย ฉะนั้นเหรียญมีมในตลาดหลายตัวนะครับ ก็เพิ่มขึ้น แต่มันสู้ PEPE ไม่ได้ คุณลองเปิดลองตั้งแต่ ราคาก้นตูดเลยก็ได้นะครับ ตอนที่ Binance น่ะ มีปัญหากับ SEC นะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดลอง PEPE ได้ตอนราคานั้นน่ะ คุณจะบวกอย่างมากเลย ส่วนตัวผมนะ เปิดในใกล้ราคานั้นแหละ นะครับ บวกทีนะครับ 3-4 พันเลยนะครับ ก็ ถือว่าน่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ Coin Market Cap นะครับ เขาก็บอกนะครับว่ามันก็มีเหรียญหลายตัวแหละ แต่ว่าเหรียญ Pepe the Frog นะครับ ก็ มีการเพิ่มขึ้น 15% ใน 24 ชั่วโมง มีสินทรัพย์ ในการซื้อขายอยู่ที่ 0.05 ตัว 1,065 นะครับ ประมาณการซื้อขายก็เกือบ 200 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 131% นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ PEPE นะ เราก็เห็นว่า PEPE มีการเคลื่อนไหวจริงๆอ่ะ ข่าวนะครับ น่าจะช้าไปแล้วนะครับ ปัจจุบัน PEPE เนี่ยอยู่ที่ 1,300 1,400 แล้วนะครับ เราก็คิดว่าน่าจะราคากระโดดขึ้นไปอีก นะครับ เรามาดูข้อมูลของฝั่งเหรียญ Shiba ดีกว่านะครับ เนื่องจาก Shiba เนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลของ Net Flow นะครับ Net Flow ก็คือ Cash Flow นั่นแหละนะครับ คือเงินหมุนในตัวเหรียญตัวนี้ เขาบอกว่าพุ่งสูงถึง 1 ล้านเหรียญ ในขณะที่ราคา Shiba ก็มีการพุ่งสูงขึ้นตอน Bitcoin เพิ่มขึ้นนะ ขึ้นไปจน 0.05 ตัว 9,000 นะครับ แล้วก็ตกลงมาที่ 8,000 หรือ 7,000 อีกเนี่ยแหละ นะครับ โดยพุ่งสูงขึ้นประมาณ 134.93 พันล้าน Shiba นะครับ ก็ประมาณ 134,000 นะครับ ล้าน Shiba นะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงในวันอังคาร นะ ตรงนี้เขาก็บอกเอาไว้ นะครับ แล้วก็เทียบเท่ากับมูลค่าของมันก็คือ 1 ล้านดอลลาร์ ก็น่าประหลาดใจตัวเลขที่ประกอบด้วยการเงินที่ไหลเข้าประมาณ 340,000 ดอลลาร์นะครับ ล้านชิปนะ ขอโทษนะครับ และเป็นการไหลออกของโทเค็นประมาณ 205,000 นะครับ ล้าน Shiba นะครับ ในเวลาดังกล่าวข้อมูลนี้มาจาก Into the Block เขาบอกว่าข้อมูลเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากราคาของโทเค็นเติบโตนะครับ โดยเฉพาะ Shiba Inu ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็พุ่งขึ้นอย่างน่าประทับใจที่ 7.3 ตามรายงานจาก U-Today ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคานี้ถือเป็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์นะครับ ในสัปดาห์ที่ราคาของชิปพุ่งขึ้นมากกว่า 30% หลังจากการลดลงในเดือนมิถุนา ตอนช่วง Binance ซัดกับ SEC เนี่ย นะครับ หรือ SEC ซัดกับ Binance เนี่ย ก็น่าเป็นห่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล นะครับของข่าวหนึ่ง เรามาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเขาบอกว่า SHIBA INU ได้เห็นผลกำไรอย่างต่อเนื่องในช่วง 6 วันที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนของชิป สูงถึง 3.9 ล้านนะครับออกจากการแลกเปลี่ยนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเขาก็ให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ Shiba กำลัง ทวงคืนราคาอยู่นะครับจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 6 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนา ฉะนั้นตอนนี้ ชิปนะครับก็มีแคมเปญอะไรหลายอย่างมีกระแสข่าวหลายอย่างที่ คนค่อนข้างสนใจเยอะ นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นอะไรที่คึกคืนและน่ามีความหวังที่สุดนะครับตั้งแต่ปีหลังจาก All Time High ในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับฉะนั้นนักลงทุนได้รับโทเค็นมากถึง 3.9 ล้านล้านโทเค็นนะครับจากการแลกเปลี่ยนการส่งสัญญาณความตั้งใจที่จะโฮเอาไว้นะครับหรือถือเอาไว้นั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้ Shiba เขาพยายามที่จะดันราคาให้อยู่ที่ 0.04 ตัว 1,000 ดอลลาร์ให้ได้ผมเชื่อว่าไม่นาน นะครับรอโมเมนตัมของ Bitcoin สักนิดหน่อย นะครับเรามาดูข่าวอีกข่าว อันนี้เป็น Top Exchange นะครับอันนี้ Exchange ชื่อ Coinmena นะครับ เสนอนะครับว่าใครเข้าร่วมกับแคมเปญเขาแล้วเป็นผู้ชนะ จะได้ Shiba ประมาณ 50 ล้านโทเค็นนะครับในการแจกแคมเปญของรางวัลเนาะ นะครับเขาก็โพสต์ใน Twitter นะครับ ก็ประมาณ50 ล้านสำหรับผู้โชคดีประมาณ2ท่านด้วยกัน ผู้ชนะแต่ละคนก็ได้รับประมาณ25 ล้านชิป นะครับและบุคคลที่สนใจที่จะแลกเปลี่ยน SHIBA INU มูลค่าอย่างน้อย10 ดอลลาร์เพื่อเข้าร่วมในแคมเปญนี้แคมเปญนี้จะมีแจก กำหนดสิ้นสุดใน วันที่31 มิถุนายนปี 2023 ผมขอตัดเอาไว้เท่านี้นะครับเนื้อหาสำคัญน่าจะมีอยู่ประมาณนี้คือ CoinMena หรือ Exchange อย่าง Crypto.com แล้วก็ อะไรพวกนี้นะครับก็พยายามที่จะดันเหรียญมีมอยู่ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Floki นั่นแหละ นะครับ ก็ในช่วง วันที่ผ่านมาเนาะความมั่นใจของ Floki ลดลงนะครับอันนี้เป็น metric การเชื่อมั่น นะครับลดลง 33.71% ในขณะนี้ระดับการมีส่วนร่วมนะครับใน โซเชียลมีเดียในทางชุมชนหรือสังคมเนี่ยก็ลดลงประมาณ 14.31% นะครับดัชนีความโลภอารมณ์ของตลาดนะครับอันนี้ก็ที่มาจาก Alternative นะครับ .me นั่นเอง ความเชื่อมั่นนะครับของตลาดส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในโซนที่ค่อนข้างเป็นกลางเนาะในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ในขณะนี้พวกเขากำลังลดลงในมูลค่าที่ตกเข้าสู่โซนความกลัวนะครับ และมูลค่าปัจจุบันก็มีความเชื่อมั่นในตลาดภายในดัชนีของความเชื่อมั่น 41 จุด ฉะนั้นตามดัชนีความโลภและความกลัวมีการสังเกตนะครับ การซบเซาของราคานะครับ อยู่ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา บ่งชี้ว่านักลงทุนใกล้เข้าสู่โหมดตื่นตูมนะ หรือตื่นตระหนกนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็สำหรับ Floki นะ ก็ยังเป็นตลาดหมีอยู่นะครับ ไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวอะไรมากนะครับ คล้ายๆ PEPE แหละ แต่ส่วนหนึ่งคือ Floki มันไม่ได้ตามแบบ Bitcoin แบบ PEPE 100% นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่ามันกำลังเข้าโซนตลาดกระทิงแหละ คือวาฬอ่ะยังไม่ได้ใส่เงินจาก Bitcoin มา Altcoin นะครับ เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งกลางปีนี้เราต้องมองเหมือนกันว่าตกลงแล้วเหรียญไหนจะออกมา lucky ที่สุดนะครับ จะ PEPE หรือ Floki ลุ้นกันไปด้วยกัน2ตัวนะครับ อันนี้ที่มาจาก Trading View นะครับ เขาบอกว่าเส้น RSI ก็กำลังซื้อขายต่ำกว่า 14 SMA ภายใต้เทรนขาลงนะครับกำลังทดสอบซ้ำอย่างต่อเนื่องจากเส้นมัธยฐานค่า RSI ปัจจุบันอยู่ที่ 44.17 จุด รับแนวต้านจาก 14 SMA นะครับ ก็มีการซื้อขายประมาณ 47.24 จุด ก็คือกลางๆนะ คนยังไม่ได้สนใจอะไรเพิ่มนะครับ เขาบอกว่า RSI สุ่มเพิ่งได้รับการปฏิเสธนะครับ ก็คือว่ามันไม่ได้พุ่งขึ้นไปอย่างแรงนะครับ อันนี้เขาก็วัดจากค่ามัธยฐานมูลค่าปัจจุบัน RSI ก็สุ่มคือ 10.36 จุด เส้นเปอร์เซ็นต์ของ K นะครับ และเส้นเปอร์เซ็นต์ของ D ก็อยู่ในโซนอุปสงค์อย่างต่อเนื่อง บทสรุปนะครับ ของ Floki คือแนวต้านคือ 2,000 แนวรับคือ 2,000 นะครับ แนวต้านคือ 2,300 นะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นแรงนะครับ แต่เชื่อว่าช่วงไหนเป็นเวลา altcoin จริงๆ น่าสนใจสำหรับ Floki เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้เกี่ยวกับ Floki นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือหลายกลุ่ม เรามีกลุ่ม Floki มีกลุ่ม PEPE มีกลุ่ม Shiba มีกลุ่ม BABYDOGE ด้วย เข้ามาคุยด้วยกัน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Floki PEPE BABYDOGE เลยเหรียญมีมต่างๆ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สำหรับแคมเปญนะครับ PNL ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็ จะรับแค่ 20 คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง 2,000 USDT เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกันกิจกรรมนี้